พี่ทองคะ
ครับ
วันนี้หนูมีเรื่องจะมาบอกว่า พรบ S E C นี่เขามีอำนาจนะคะ
มีอำนาจได้น้อง
มีอำนาจว่าเขาจะเปลี่ยนเป็นผังเมือง
อ่า เปลี่ยนเป็นผังเมือง
ค่ะ
จุดประสงค์คืออะไรอ่ะ
เพื่อไปเป็นตามที่ว่าโครงการต้องการ
มากความว่าผัวน้อง
ก็หมายความว่าสมมติว่าผังเมืองของเราเนี่ย กำหนดว่าแถวบ้านเราเนี่ย ห้ามทำโรงงาน ให้ปลูกยางปลูกปาล์มเนี่ย ทำเกษตรกร แต่บังเอิญว่าบ้านเราเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เขากำหนดโครงการ S E C พอดี เขามีอำนาจเปลี่ยนผังเมืองตรงนั้น
โอ้ยเปลี่ยนผังเมืองนี่ไอ้สามารถทำโรงงานได้ปะนั้นเลยน้อง
ค่ะ
โอ้ ทำโรงงานอุตสาหกรรมโดยพรบ เอส อี ซี เออแก ไอ้ร้อยเอาไอ้จ้อง เอส อี ซี เอส อี ซี นี่กูอ่ากูคนไม่ค่อยมีความรู้ต้องไปถามไอ้นู่นนู่นไอ้เทงนู่นก็รู้ภาษาอังกฤษ อ่าเนอะ แต่แน่นอนที่สุด เราคิดว่าเพื่อนน้อง
ก็ลองดูสิคะว่า ในเขตเศรษฐกิจ S E C นี่หรือว่าเขาเรียกว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษนี้มันมีอะไรบ้าง
มีอะไรมั่งไงแก <laughs> มีจังเสียจองกูเราเก้า เห็นว่าเป็นจังเมืองอิสระอัจฉริยะ การแปรรูปอาหารแปรรูปยางพารา มีรถหุ่นยนต์มีหุ่นยนต์มีหุ่นยนต์ อันจริงมึงลองคิดเลยว่าเนี่ยหุ่นยนต์เราเนี่ยจองเออต่อไปหน้ามาอยู่ในประเทศไทยเราเลยร้อยหุ่นยนต์เออ มึงลองคิดเลย อันเลย นูก็จ้างมาจากใจประเทศโน้น ประเทศโน้นเออ หุ่นยนต์เออนี่ก็ป้ามาแก่เมืองไทยเลยตอนนี้เราจ้ามตัวเวลาเราจ่ายทำร้อยมันทำหนังเป้นั่นหุ่นยนต์นั่น อันเออ สมมติว่ากูเจ็บหัวมือตาลายปะนี่ มันว่าพรือหุ่นยนต์
ไปเอายาพาราไปเอายาพารา
ว้า ปานนั้นเลยเออ
ไปเอายาพาราไปเอายาพารากับน้ำเรายาพารากับน้ำเรา
โอ้สมมติว่าใครเออ เลยต้องว่ากินยาพารากับน้ำเปล่าเลยไหมไอ้
ผูกคอตายแต่ได้ยันแม่
ออฟ อย่าเปรตแล้วกูเลย เออ จึงมึงลองแลบอกเป็นปานนั้นจึงเนี่ยจูนกันอ่าคนตรงภาคใต้แล้วก็นิยมอุตสาหกรรม <laughs> ว่ากูนึกภาพไม่ออกเลยป่าเตใจเราป่าใจเรายี่เออ อันเออมึงนึกภาพไม่ออกเลยแกเออให้มึงนึกถึงจังหวัดระยองได้แก จังหวัดระยองชลบุรี ประนูโรงงานต่างเป้ จังหวัดระยองเออมึงเคยไปเที่ยวมาจังหวัดระยองกูเคยไปเที่ยวร้านเจ้ากูอยู่แค่นั้น ร้านเจ้ามึงเออร้านเจ้ากูอยู่แค่นั้น <laughs> มันเป็นคนระยอง อยู่ช่วยเลยนะคนร้านอยู่ช่วยร้านเจ้ากู แล้วตามใจก็เร่งร้อยก็เร่งใจลงอีเป้อันคนระยองอันเร่งตายลงอีเป้เออ มันสมมติว่าเออ กูมาเจอมึงวันนี้ก็กูว่าสวัสดีจองอีอ๊อฟ หน้ามึงช่วงนี้ไม่ค่อยดีเลยนะจอยอะมึงหน้าฮี แต่งได้ตายโอ้งว่าปะอันร้านเจ้ากูมึงว่าไปเลยนั่ง แม่เต้าเบื่อตุบ แม่เต้าเบื่อตุบเออจอย ก็พอดีเลยมันว่ายาย ว่าจะไปดูหนังใจ ว่าจะไปดูหนังใจเออ แม่เต้ากูเร่งทันทีแม่เต้ามึงเร่งว่าเพื่อหนูพาเสือไปด้วยนะเดี๋ยวย่ามันจะทิ่มพอแล้วนะ ไม่รวยเลยเดี๋ยวมาแล้ว
ทองขา
กับ
และที่สำคัญเนี่ย หนูจะบอกให้รู้ว่าเขตเศรษฐกิจ S E C เนี่ยเขาสนับสนุนนะ ให้นักลงทุนต่างชาติเนี่ยเข้ามา
โอ้สนับสนุนให้ชาวต่างชาตินี่เข้ามา
ค่ะ โดยการที่ว่า สามารถพาลูกเมียมาได้พาคนงานมาได้ พาผู้เชี่ยวชาญ เนี่ย แล้วก็เข้ามาทำงานแบบไม่จำกัดจำนวน
โอ้แสดงว่าประเทศของเรานี่ชาวต่างชาติจะเข้ามาอ่าไม่ต้องมีใบอนุญาตเข้ามาได้โอ้ทีนี้จองโอ้ร้อย ร้อยเออ <laughs> รังร้อยมากันเต็มเม็ดนะกูเย่ๆนะจองนะเออ อันนี้นี่ต้องคว้ากับพี่น้องไว้กันครับว่าเออเนี่ยพรบ S E C เนี่ยอ่าโครงการเนี่ยอ่ามันจะดีหรือไม่ดีเนี่ยมันอยู่ที่พี่น้องนะครับอ่าจะสนับสนุนหรือไม่สนับสนุนอ่า เราอยากให้ประเทศเราอยู่ปันปลื้ออยากให้บ้านเมืองเราอยู่ปันปลื้ออยากให้ปักใต้บ้านเราอยู่ปันปลื้อนะครับน่าอยู่ที่พี่น้องคิดแล้วว่า แสดงความคิดเห็นอ่า ว่าสนับสนุนหรือไม่สนับสนุนอันเรียกว่าไหวคิดนะครับอันนี้ว่าไหวคิด